พวกเธอเคยมาวัดนี้ไหมเป็นวัดแขกที่คลองสี่นะ ฉันก็เพิ่งมาครั้งแรก วันนี้ฉันจะมามูจ้ะ
ก่อนที่จะมูนะคะ เราจะมาเตรียมของไหว้กันนะคะ ก็จะมีชุดเล็กชุดกลาง ชุดใหญ่นะคะ ตามความถนัดของเราได้เลยนะคะ หลังจากนั้นถือชุดของไหว้เข้าไปที่บริเวณหน้าพระแม่ได้เลยนะคะ ตรงบริเวณจุดนี้จะมี เจ้าหน้าที่ที่เขาทำพิธีไหว้ให้เราที่นี่เขาเรียกว่าพราหมณ์นะคะทำพิธีให้เรา ตามศาสนาฮินดูเลยนะคะ ทุกคน ก็เข้ามาในบริเวณวัดก็จะมีจุดให้ไหว้หลายจุดนะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหมู่ที่นี่ก่อนนะคะ นี่คือพราหมณ์นะคะ ที่เขาทำพิธีไหว้ให้เราหลังจากที่ไหว้เสร็จปุ๊บเขาก็จะมาแต้มหน้าผากให้เรานะคะ ก็หลังจากที่ไหว้เรียบร้อยอะไรเสร็จเราก็ถือพาน ผลไม้นะคะ เดินรอบ ตรงนี้3รอบนะคะ พร้อมกับอธิษฐานนะในสิ่งที่เราขอนะคะ หลังจากนั้นผลไม้ที่ไหว้เสร็จสามารถนำกลับบ้านไปทานนะคะได้เลยเนาะก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะทุกคนก็ถ้าใครยังไม่มาก็ลองมาดูค่ะ ที่นี่วัดแขก คลองสี่นะคะและจะบอกว่าที่นี่หมอดูแม่นมากค่ะ ตอนนี้คิวหมอดูยาวจนถึงเดือนหน้าแล้วนะคะ ยังไงถ้าใครอยากดูดวงก็ต้องจองคิวนะคะ ค่าครู500 บาทจ้า